มาพี่น้องมาลุ้นไปลุ้นเขียดเฮา หอดหน้าแล้ว ไปลุ้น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  มันสิมีเขียดหรือมันสิบ่มีเขียดเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าดีดี พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น ขึ้นมาแล้วพุ่น หญ้าก็งามคักยามมื้อเช้า กาแฟยามก่อนแล้ว ได้จักโตกาแฟ ไปลุ้นนำกัน ไปลุ้นนำกัน <laughs> ฮะ เป็นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ่ ไหน
เบ็ดจีดี เออ นั่นกันนะ
ไหน น้ำกับบ่มี
น้ำมันก็แห้ง เอา มีตัวหนึ่ง
ไหน
พี่น้องนะ เห็นบ่
อ้า เขียดอีหมู
นั่น
เห็นว่า เห็นว่า
มี เห็นว่า ได้ตัวหนึ่งอยู่ มันบ่ออกมันไหนพี่น้อง
โอ้ ได้หนึ่งตัว
มันคือบ่ลงหลาย
สี่หลุมเขาก็สิได้สี่ตัวเนาะ
เฮ้ย สอง สอง ฮะ สอง สองตัว
สองตัวบ่
จับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันบ่ลงหลายพี่น้อง
มันบ่มีเขียดมั้ง
มันบ่ฮ้อน เฮ้ย
นี่
หนึ่งตัว
สำเร็จอยู่ เอาหัวถุง
หลุมนี่ หลุมนี่สองตัว สามตัว ได้หลายตัวหนึ่ง
ดูใส่ตัวหนึ่ง ตาฝาดอยู่บ่
นี่ ตาฝาดจังเลย
ใส่
เห็นบ่พี่น้อง มันมืดเด้ นี่ นี่ นี่
เห็น ในกล่องเห็น
ไหนล่ะ
ใส่
ไหนล่ะ ไปตัวหนึ่งบ่
นั่นดี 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 บี้ใบไม้ นั่น ลีอยู่ในใบไม้นั่น
มืดเด้
นั่นอยู่ตรงมือจ้ะนั่น เออ นั่นดิ เออ นั่น นั่น
เฮ้ย โอ้นี่
โอ้นี่ เขียดมันเล่นอยู่ปะนี่ <laughs> ว้า
โอ้ พี่น้อง
นี่ ใส่เอาเบิ่งคักๆ
สองตัว
นั่นน่ะ
หลุมนี่ได้สองตัว
เย้ สำเร็จอยู่
มันบ่ฮ้อนปานใดบ่จัก
สำเร็จอยู่ แต่มันได้หน่อย
ลงอีกกัน ไว้มื้ออื่นมายามอีก เทื่อมันได้หลาย
ได้ผลงานแล้วสองตัว
หลายหลุมก็สิได้หลายอยู่บ่จ้ะ
มีแห้งขุดสองหลุมหนึ่งเด้ ฮ้อนหลาย
มาขุดเพิ่มนี่ดอกพี่น้อง
เดี๋ยวมาขุดอีก
มือกัน
หลุมละสองละสองกับสามสี่หลุมก็สิได้พอหีบพอดีเนาะ
มันฮ้อนมืออันสิลงอื่น แล้วแต่มื้อมันฮ้อนจัดจันก็จังสิลงหลาย
แมงซ้อนก็หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มาเปิดอันเสียงมันเนาะ ไม่เฮ็ดจั่งใดเอาเนาะ แมงซ้อนเนาะ ไปลุ้นด้วยกันไปยาวๆ เลย
หลุมอาจสิได้หลาย เพราะว่าหลุมมันเป็น
โอ้ย หญ้า หญ้ายังมาโพดแท้บาดนี้
บ่ลองขึ้นไปลองขุด
ฮะ มันไปขุดไกลๆ พุ้นบ่ มันยังบ่ไกลแหล่งน้ำ
ขุดแถวหน้าพื้นที่แล้ว
ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน ไปย่างตรงพุ้นมันจั่งเรียบ แต่กะม่วนม่วน พาอยู่แต่บ้าน บ่ได้พาออกนอกทุ่ง จักสิไปหากินหยังแต่ละมื้อพี่น้อง เออ เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเปือย จังหวัดอำนาจ นาอยู่ติดอำนาจพี่น้อง มันก็เลยเสียงดัง รอยต่อ ขีดรอยต่อ ไหน
หลุมนี่คือมิดจีดี
มา เป็นไหน
เดี๋ยวมันเกินมันหมุนอยู่วะ หลุมนี่คือบ่มิดจีดีพี่น้อง เนาะ หลุมนี่คือบ่มี
<laughs> โอ้ย เขียดบ่
มีเขียดน้อย ฮะ มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
มีอยู่บ่ ไหน
นั่น เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย นั่นนั่งขโมยอยู่
นั่งขโมยอยู่นี่
น่า เห็นยินวะ
เห็นอยู่ แต่ว่านี่มีจักตัว เห็นหลังตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวใบไม้ออกกันพี่น้อง มันลงบ่หลายพี่น้องมันบ่ฮ้อนหลายบ่จัก
มันบ่มีเขียดน่ะจะเขียดบ่หลายมันก็เลยลงซ้ำนี่
หลุมนี่ตัวหนึง
เออเฮาต้องมาขุดเพิ่มอีก
เออ เพิ่มอีก
นะกาแฟ แฟต้องมาขุดเพิ่มอีกเนาะ
โอ้ยหลุมมันก็ลงนะสองตัวแต่มันตัวน้อยตัวหนึง ตัวน้อยเห็นบ่
โอ้ย
น้อยหลาย
เอามันขึ้นมาปล่อย
ขุดเพิ่มอีกอยู่มาแรงพี่น้องเอ้ย หน่อยโพด
เนี่ยถ้าเกิดเฮามี3-4หลุมเฮาก็ได้พอปิ้งแล้วดินี่
เดี๋ยวโอ้ยจับยากพี่น้อง
จับยากแล้วเนาะตั้งแต่ไปขัวยังคือบ่เคยจับได้จักเทื่อ
มันโดดออกบ่จักมันตื่นมันบ่เลิกบ่หลุมนี่ เนาะ
นี่
มาเสียบ เขียด ได้สามตัวพี่น้อง
<laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ เนอะ
สามตัว
เอาไปขังไว้เดี๋ยวมื้ออื่นมาหาตืมอีก
เดี๋ยวมื้อแลงสิมาขุดเพิ่มอยู่
เอาลงอีกบ่ พอละแหละทำนี่แหละ โอ้ยไปขุดปุ่นหม่องมันบ่ไกลน้ำ โอ้ยเดี๋ยวปุ่นปุ่นเนาะ บรรยากาศชมบรรยากาศไปนำพี่น้อง
ถือว่าได้อยู่พี่น้องมาทดลองเบิ่งแต่ว่ามันบ่ลงมันลงหลาย
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ได้ตั้ง3ตัว2หลุมเอง
3-4ตัวตัวหนึ่งลูกมัน
ว่านี่เฮามาคำน้ำแหละมันก็เลยขุดได้หน่อย มาสิมาตะเวนอยู่พี่น้องมันฮ้อน ฮ้อนหลาย
เอาตัวนี้มันออกกัน
เออเอาขึ้นมาปล่อยเนี่ยลูกมันน่ะเดี๋ยวมันโดดขึ้นมาได้เดี๋ยวมันจะตาย ขึ้นได้ปะล่ะจับได้อยู่
ปล่อยไปนี่ลูกมันเห็ดตะเอ๋
ก็เฮ็ดไว้คือเก่าบัดเขาต้องเอาน้ำมาหยอดอยู่บ่
บ่หยอดแล้วมันได้กินน้ำเดี๋ยวมื้อนี้จะมาขุดเพิ่มพี่น้องยังสิได้เพิ่ม
เดี๋ยวแรงๆพุ่นละอากาศเย็นๆพุ่นแดดร้อนบ่มา แดดอ่อนๆค่อยมาขุดเพิ่มอีก
อยู่แต่มันบ่ลงหลายพี่น้อง
เบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้นโอ้ยเป็นตาฮ้อนแท้พี่น้องมันมาหน่วยใหญ่ ตายนี่ นี่
แลงไปขุดพุ้น ไกลๆ แท้ ไกลกว่านี้อยู่
นั่น สามตัว
สามตัวพี่น้อง
<laughs>
ทดลองเบิ่งก็ถือว่าเข้าอยู่ แต่ว่ามันบ่ฮ้อนจัด มันก็บ่ทันได้ออกเนาะ เขียด
มันต้องหลายหลุมบ่ หรือว่าเขียดเฮามันหน่อยบ่
มันบ่หน่อยแล้ว แต่ว่ามันบ่ฮ้อน มันก็บ่ออก
แต่ว่าแถวนี้เวลาไปขัวหอยก็ไปขัวโซนทางพุ้น มันจะมีหนองอยู่หั่น มันเขียดหลายอยู่เด้ แต่ว่ามันขุด ขัวไว้ก็คุบบ่ทัน บ่มี <laughs> มันหนีจาก เออ ไป ไปเมือบ้าน มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มึงเรียน
เอาไปสะสมไว้ เออ ให้มันได้หลายกว่านี้กันพี่น้อง
เดี๋ยว
พอได้ออมก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นผมมายามอีก
เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งนำ ให้มันพอก่อน แต่ว่าเอาไปเฮ็ดอีหยังกิน ไปเมือบ้านเฮา
เก็บมื้อละเล็กละน้อยเอา
หากินอยู่แถวนาเจ้าของนี่แหละ บ่ได้ไปทางอื่นเลย ยากนำมัน ไปอ้วนแล้วก็บ่อยู่ หาเลาะซื้อของห้างพี่น้อง มือก็เย็บผ้า หาอยากหากินไปแต่ละมื้อละเว็น มีแนวหาก็มาหา อึบ ไป กลับบ้าน
ไป เมือแล้วพี่น้อง
ไปแล้วจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นมายามอีกเฮา
เก็บมื้อละสี่ตัวห้าตัวพอได้ <laughs> ออม
เอาไปอันปิ้งแห้งๆ เนาะ ไปแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับ